สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกันในช่วงบ่ายของมือวันที่เจ็ดเดือนกันยายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะมื้อนี้แอดภาพพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากปู่ยาเทวดาค่ะพ่อแม่พี่น้องคะในคลิปนี้นะคะ ปู่กับมีแนวทางมาฝากนะคะมีเพิ่นเอาเหรียญปู่ศิลามาเฮ็ดนะคะแล้วก็ มีน้องแมวน้องแมวนี่คือเฮ็ดหมู่ว่านนี่นะคะพ่อแม่พี่น้องคะปู่เราก็ส่งมาให้แอดแต่หมู่ว่านนี่นะคะแอดก็เลยบ่ได้โทรกลับก็เลยโทรกลับมื้อนี้นะคะมีน้องแมวนะคะแล้วก็เหรียญปู่ศิลาแล้วก็ครูจันทรมาบอกเม็ดเดียวเท่านั้นนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอามื้อนี้ค่ะแนวทางที่ปู่ยาเทวดาเรานำมาฝากนะคะสิมีตัวใดแน่พ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะนมัสการค่ะ
เออเรื่องพ่อเด้อเบิ่งแล้วรวย ที่ว่าผมรวยchannel มันรวยมันลั่นคนสลัดแค่กับทั่วประเทศ
ค่ะปู่ ขน่อย มาถามแนวทางค่ะขน่อยเห็นปู่ส่งมาให้ขน่อยตั้งว่านี่ขน่อยผมก็สิโทรกลับแล้วค่ะปู่
โอ้
อันเพิ่นมาเฮ็ดหยังนะคะปู่คะ
แล้วก็คนมาเอาเทียนเอา เทียนมาถวายอันเพิ่นมาเฮ็ดบุญมาเฮ็ดบุญได้ เลยอัน เอาเหรียญผู้ศิลาเฮ็ดนำ
อืมค่ะปู่ โอ้เพิ่น
แต่ว่าคนแนวแต่ว่าวัน
อะไรนะครับ
มื้อนี้มื้อนี้
อะไรนะคะปู่
ต้องมี มื้อนี้เพิ่นมาเฮ็ดมื้อนี้ต่างหากแม่ซุ่มหมู่บ้านแม่น้องแมว
ค่ะ
วัน
เอาเอาใส่กันเลยเนาะค่ะปู่เนาะ
เออใส่กันตรงไว้ทั้งสองอย่างเนี่ย
อ๋อค่ะปู่
มื้อนี้ต้องมื้อเช้าก็จะว่าเฮ็ดบุญ
ค่ะ
เพื่อให้เอาถือเด็กอยู่เพื่อมาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานกัน
ค่ะ
เลย
จ้า
เลยก็เลย ส่งไปมื้อเช้านี่อัน อีกอันหนึงเมื่อวานส่งอีกนึงก็หา
อ๋อค่ะปู่ได้ค่ะ
เรียกน้องแมวว่า
หมู่บ้านนี่น้องแมวนะคะ
เออ
อ๋อมื้อนี้เรียนปู่ศิลาบ่คะ
เออ
ค่ะ
ใส่กันรถ
ได้ค่ะ
เนี่ย เออ อ่าเมื่อวานนี้ มันจะมี เก้า ศูนย์เก้า กับ กับเจ็ดเก้า
ว่านี้มีเก้าศูนย์เก้ากับเจ็ดเก้าบ่คะปู่
เออ
น้องแมวนะคะเมื่อวาน
เราเนี่ย
ค่ะ
อยู่รอบๆบ้านนี่ละ ทุกคนใกล้ๆ
จ้า ค่ะ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวเบิ่งคลิปก็อยู่ เอาไว้เฮ็ดแล้ว
ค่ะปู่
อืม อันนี้ก็มื้อเช้ามันโยมเขาจะเฮ็ดบุญ เลยมาเฮ็ดบุญ
ค่ะ
เทียนหยังมาถวายแล้วเฮ้ยเฮ็ด ก็งามนี่เด้
ค่ะ
ครับ มื้อเช้านี่มันสิมื้อเช้านี่มันสิเป็น มาเพิ่นเฮ็ดมาเฮ็ดเพี้ยนนี่ล่ะต้องเพี้ยนแล้วสันเพี้ยนแล้ว
ค่ะ
มีสันเพี้ยนนี่ล่ะ
ค่ะ
เพิ่นว่า ได้ งามมื้ออื่น
ค่ะ
มื้อเช้านี่มันเป็นห้า ห้าศูนย์หกเด้ตัวเก่า
โอ้ห้าศูนย์หกติครับปู่
อือผมได้ตัวเก่ากับอัน กับอันอีกตัวนึงมัน มันเก้าศูนย์
เก้าศูนย์ค่ะ
เออมาดูว่าแถวนี้ว่าว่าตัวนี้ว่า ว่าแต่ตัวนี้วะ
แม่นค่ะปู่นี่ห้าศูนย์หกหกศูนย์ห้านี่
แต่ว่า เออ
ค่ะ
แต่ว่าทางนี้ซุ่มนี่สิจังเนี่ย
ค่ะ
เออ
อืม
เป็นผู้ศิลา ห้าศูนย์หกคนเราคนคนเรามักบังคับเลยว่าซั่น
ค่ะ
คนมัก มักตัวนี้แค่
ค่ะปู่
ถือใจถือ ผู้ว่าน้ำกันนี่ถือขี้ขักมากนะ
<laughs> ค่ะปู่
ถือกันเราเนี่ยเดี๋ยวเงินหลัก
ค่ะ โอ้ยสาธุเนาะค่ะปู่เนาะให้มันออกตัวนี้นะแม่เนาะค่ะ
มันเคยออกสุดนั่นกูจำได้เคยยังเคยจำว่ามันออกหนึ่งศูนย์หก
ค่ะ
วันนั้นว่าอีกวันนั้นว่าอีกว่าออกหนึ่งศูนย์หกตัวเก่าไง
แม่นค่ะน่าสิเป็นปีกายนี่หรือปีก่อนนี่ล่ะค่ะปู่กลางๆปีอะ
เนาะว่าศูนย์มันหลายๆเนาะ
แม่นค่ะ
ศูนย์มาดูดูเลย
ค่ะ
เออ ว่าไล่กันไล่กันไล่ว่าวันนี้ว่าบอกสี่คนจะร้องว่าโอ้ยตัวเก่าเลย
นั่นแหล้วค่ะคนก็บ่คิดว่ามันสิออกตัวเก่าเนาะค่ะ
เรียกที่ว่าเนี่ยบอกตัวเก่ากูจำได้อยู่
<laughs> ค่ะ
จำได้อยู่
จ้าปู่
สุด
ค่ะ
นี่ก็คือเก่านะมันก็บ่แน่นอนเราซื้อไว้ทั้งนี้ละศูนย์ ศูนย์หกมันตามดอกคือเก่าเนาะ
แม่นค่ะปู่
แต่ตัดเอาน้ำเนี่ยก็ศูนย์ห้าศูนย์หกไปสิแล้ว
จ้า
เออ แล้วแต่ เอฟ ซี มันตัดได้ซอยเพิ่นก็แล้วแต่โยมมันเฮ็ดซอยเพิ่น
ค่ะ
เอาเพิ่นปูมากนี่คือ ตัวมัก ศูนย์เจ็ดแล้วอย่าง
โอ้ปู่มักศูนย์เจ็ดติคะ
เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนี่ปูว่า มันมันคือมันคือมันนั่นเขาสูตรเออเขาสูตรปูมันเขาทุกสูตรเนี่ย
ตัวนี้
เออ
ค่ะ
ยอมลองลองลองเอานั่นบวกบวกบวกมึงเหรอ
ไหนครับปู่
ลองลองบวกมึง บวกคนเดียวได้บวกบวกว่าโดนบวกกัน ศูนย์ สี่หนึ่งกับอัน กับอัน แปดหกเจ็ดเบิ่ง
ค่ะ
บวกมันได้มันมันได้มันได้ตัวไหน
เอาศูนย์สี่หนึ่งบวกกับแปดหกเจ็ดบ่ครับปู่
เออเอาเอาให้ไม่ได้ให้ไม่ได้สามตัวเนี่ยบ่บ่สี่เด้
เก้าศูนย์แปดบ่ครับปู่
ฮะ
เก้าศูนย์แปดค่ะ
เก้าศูนย์แปดบ่
ค่ะ
เออบาดนี้งวดบาดนี้มันมาออกมันมาออกงวดนี้มันได้ออก ศูนย์หนึ่งเนี่ยเห็นบ่
ค่ะ
เออบาดนี้ ลองบวกตั้งงวดก้อนพุ่นมึง มันมันสิออกมัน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 สิได้ มันตัวใดล่ะเออ สี่ศูนย์สี่หนึ่งครับงวดพุ่นมันมันงวดพุ่น
โอ้ย
ที่มัน
จำบ่ได้เลยล่ะค่ะปู่
จำไม่ได้เห็นบ่
จ้า
เออ เพราะว่ามันได้เจ็ดนี่ล่ะ มันก็มาเจ็ด
อืม ค่ะ
ลองบวกว่าว่าลองบวกงวดนี้เพิ่งเอา
ค่ะปู่
งวดนี้บวก ศูนย์หนึ่ง หกศูนย์หกกับอัน แปดหกเจ็ดมั้ง
หกศูนย์หกบวกแปดหกเจ็ด
ได้ได้ตัวไหนสามตัว
อ่าเดี๋ยวนะคะ อ่าสาม เจ็ดอ่าอันนี้ สี่ สี่เจ็ดสามค่ะปู่
สี่เจ็ดสามมั้ง
ค่ะ
อันนั้นได้สี่เจ็ดสามตัวตัวตัวเอาสามตัวตัวเขาได้สี่ก็บ่เอาเด้เอาตัวสามตัวตัดเอาสามตัวเลย
แม่นเอาเอาสามตัวเพราะว่ามันแปดบวกหกนี่มันเป็นสิบสี่เขาหน่อยก็เลยเอาแต่สี่นะคะปู่
เออนั่นแหละเอาเอาสี่สี่สี่เจ็ดสามมั้ง
ค่ะ
บาดนี้สี่เจ็ดสามนี่ปูนี่ได้มากับมันออกศูนย์เนี่ยมันศูนย์มาได้มันมาล่ะ
ค่ะ
นั่นละศูนย์มามันเลยออกหกมันเลยออกศูนย์หก
ค่ะ
งวดนี้เจ็ดมา
อืม
เจ็ดมาเจ็ดมาแห้ง
โอ้ปู่ก็เลยมันมักตัวศูนย์หกหกเจ็ดเอ้ยศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์บ่ครับปู่
นี่แหละว่าหกศูนย์เจ็ดนี่แหละปูมากพี่เสียเลยพี่
อืม
เสียพี่เสียตัวตัวนี้ตัวนี้แหละตัวมาก
ค่ะ ค่ะปู่
หก หกศูนย์เจ็ด
โอ้มันเป็นเลขพิเศษของปู่เนาะค่ะนี่
เออนี่แหละปูปูปูเป็นแบบเลขมันนี่มันมันมันเป็นว่าเลขสูตรสูตรบวกของปูนี่มันมันเป็นสูตรที่ว่า
หกศูนย์เจ็ด
คัดออกมาตัวนึงเนี่ย
ค่ะ
คัดออกมาตัวนึงตัวใดมันเก่งตัวใดมันเน้นตัวใดมัน เน้นตัวใดมันสูตรมันถือกับสูตรห้องสินะเขาก็คัดออกมาตัวนึงนะ
อ๋อค่ะปู่
เขียนมานะเขียนได้มา
ค่ะ
สำหรับสูตรปูนะ
ค่ะ
แต่มันมันเห็นบ่ได้เกียรติศูนย์เนาะ
ค่ะปู่
ถ้าจะร่นผลถ้าประเทศได้เกียรติศูนย์พูดก็ยังไม่เห็น
<laughs> ค่ะปู่
ท่านเดี๋ยวเสียงไว้อยู่
โอ้วันอังคารสิเอาเสียกมา
เออ
เสียกแม่นเสียกเส้นที่ศูนย์หกบ่ค่ะปู่
เออนั่น้
โอ ค่ะค่ะปู่
มันสิมาอยู่
ค่ะได้วันอังคารเดี๋ยวก็หน่อยสิโทรหาปู่อีกเทื่อนึงบัดนี้ครูจันทรเราบ่มาติคะปู่บัดนี้
มาตัวมันขึ้นมาบักคักเลย
โอ้ค่ะระวังไหนล่ะคะปู่
เราว่า ไปไหว้หลวงปู่สมนี่เตียไปว่าซั่นว่าเนี่ย
หลวงปู่สม
แม่น
หลวงปู่สมนี่เคยคือจังปู่เคยว่าให้เขาหน่อยฟังคือใดคะ
เออปู่สมบัติหนองคองนี่แล้วเพิ่นมรณะ
โอ้ที่เพิ่นนั่นมรณะน่ะค่ะ
เอออายุเพิ่นเก้าสิบปีอยากพอร้อยดิ
อ๋อ ค่ะ
เอออันอัน อายุเพิ่นเก้าสิบเก้าพุ่นละ
ปาด
เดี๋ยวเดี๋ยวพอร้อยแต่ว่า ว่าผู้ตายไปแล้วผู้เฒ่าเพิ่นว่าผู้ใหญ่ต้นว่าไปไหว้เพิ่นไปเพิ่นย่องเจ้าผู้ใหญ่กันย่องว่าปฏิบัติธรรมดี
ค่ะ
ปฏิบัติแถวนี้มีเราเราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเพิ่น
ค่ะ
เพิ่นย่องเพิ่นย่องอีดีเด้หลวงปู่สมย่องย่องแต่กี่เขาป่าสาเพิ่นว่าโอ้ เพิ่นก็เห็นพระนี่ใจกล้าปฏิบัติธรรมได้
ค่ะ
ผู้ใดหนึ่งบ่มีครูบาอาจารย์ ปฏิบัตินำไว้เป็นบ้าเป็นบอเพิ่นเนี่ยว่าซั่น
ค่ะ
เพิ่นเลยเพิ่นเลยย่องเพิ่นเลยว่าไปไหว้เพิ่นไปว่าผู้ใหญ่ต้นมา
ค่ะ
ผู้ไหว้ผู้มืออะไรแล้วลึกถึงเพิ่นผู้มือละว่าสิ ก็คือให้ไปไหว้คือเจ้าบอกเลขที่ว่าดอกเลขตัวใดล่ะเอาผู้เฒ่าก็เก้าเก้าศูนย์ก็ว่าเห็นแล้วว่าซ้ำนี่ล่ะ
อ๋อค่ะปู่
ว่าเก้าศูนย์
ค่ะ
เออเก้าศูนย์
เราก็ยังย้ำตัวเก่าอยู่เดะนี่ครูจันทรเนาะค่ะปู่
สิไปว่า เออมันว่าเก้าศูนย์
ค่ะ
ปฏิบัติว่านี่เน้นๆเด้อเน้นๆเด้อว่า
อืมเน้นๆเด้อว่าติค่ะ
ผมเลยว่ากลมเลยแบบนี้เสียงบอกจะโลกว่าสะท้อนเอาต้องกลมมันกลมมันกลมเลยมันกลมเลยไปดูตรงนี้ขึ้นตรงนี้ตื่นขึ้นว่าโอ้ฝันว่าคือแต่ท้อนมาบอก หลวงปู่สมนะ
ค่ะ
อืม เพิ่นก็บอกเก้าศูนย์ตัวเดียวนี่ของเพิ่น
อุ๊ยอันงวดมื้อนึงอันคลิปมื้อนึงแล้วก็ศูนย์เก้าเนาะค่ะปู่แล้วบ่แล้วบ่บอกตัวอื่นได้ดิครูจันทรนี่ค่ะ
แต่นี่แหละเพิ่นก็บอกเจ้าตัวนี้แหละ
ค่ะปู่
นะเพิ่นเพิ่นบอกบอกแต่ตัวเก่าเลยเนาะโอ้ยเพิ่นเน้นแต่ตัวนี้ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
มักเพิ่นมักตัวนี้แฮงเออผู้ใดรู้เพิ่นยังจันทอน
ค่ะ
นะครับ เรียกว่าว่าคักเรียกว่าตัวนี้ว่ามาเฮ็ดมื้อนี้ก็ได้ ต้องไปให้นี่มีแต่เก้าศูนย์กับศูนย์เนี่ย
ค่ะ
สองอย่างนี่นะ
ค่ะปู่
แบบที่เพิ่นเพิ่นคักหมดวันนี้ว่า วันนี้นะเก้ามาเก้ามาสองตัวเด้อตามสูตรประจำวันปูเห็นบ่เมื่อปูว่าหกมาสองตัวหก
เห็นค่ะปู่
หกสามเจ็ด หกสามสี่ว่าเนาะ
ค่ะ
มันได้มาสองตัวเด้หกมันมันแห้งมันวันนี้วันว่าสี่สี่มาสองตัวเด้
แม่นค่ะปู่
มันก็ อ่าหนึ่งแปดสี่แล้วก็มาเจ็ดห้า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 เจ็ดสี่
ค่ะ
เออตัวรองก็ยังมี
อืมก็เลยสี่ก็เลยมาเนาะค่ะเบิ่งหนึ่งหั่น
เก้า เก้าบนนี้เก้าสามเจ็ดนี่ก็มาสี่เก้าสาม
ค่ะ
ว้ายบ่ไปเสียหรอก
<laughs>
มาเที่ยเลยเก้านี่
ค่ะ
เออตัวเก้าศูนย์นี่ล่ะมาเฮียง
ค่ะปู่
เออเก้าศูนย์พวกมักเก้าศูนย์ครับ
ค่ะ
เก้าศูนย์ก็เจ็ดศูนย์นี่ล่ะหกศูนย์นี่ล่ะครับมีศูนย์มานี่ล่ะตัวนี้อยู่ในเห็นตารางกูนี่มันมันมีเก้าศูนย์อยู่ติ
ตาราง
โอ้ยเออตาราง
มีมีค่ะ ปู่ให้มาตั้งแต่ตองวดพุ่นเด้อค่ะปู่
โอ้ยเก้าศูนย์นั่นบ่
ค่ะ
ว้านั่นแหละมันเข้าตัวนี้แหละเอฟจีมักตัวนี้มันเข้าตัวพอยังเขาจะต้องกับบอกนำตัวเก่าเนาะ
ค่ะ
เออตัวนี้ละอืมใกล้จบไป
พอดีเวลาค่ะปู่คะ
เออเดี๋ยวนี้องค์กรเอฟจีมันเอฟจีมันโทรมาอยู่
ค่ะ
นะไปตัวอื่นนะหลวงปู่ฟันกับฟันตัวเก่าเลยเราว่าซั่น
<laughs>
เอานี่นะว่าอยากไปตั้งอื่นหรอกเหรอ
ค่ะ
เอฟซีตั้งตัวตั้งอันยังอันพิษณุโลก
อ๋อค่ะปู่
ต่อไป
ค่ะ
พิษณุโลกโทรมาพี่จิตเนี่ยทุกคนแบบยาแล้วมันโทรมาคนไหลคนแก่หลาย
ค่ะ ค่ะ
เมื่อก็ว่าถือหลายหลวงปู่ถือคนละหมื่นคนละหยังไปว่าแต่พ่อเนี่ยค่ากับเขาว่ากัน
โอ้ก็ใครอยู่ดีล่ะค่ะปู่เนาะใครก็คนบ่ถูกอยู่ดีล่ะค่ะปู่เป็นหมื่น
โอ้ไอ้แล้วมันทำใจผู้เจนึงก็ทั่วมากโอ้กำลังแปะตะกันอยู่ว่ากัน
อ๋อ
ว่ากัน
ค่ะ
เออไปเรือหลวงปู่นิมนต์ได้ว่ากันโอ้ยมันสิอิ่มเลยล่ะมันตั้งโทรศัพท์นั่น
<laughs> ค่ะ
แต่มันป้อนโทรศัพท์ได้ใครล่ะเห็นไหมมันว่าว่ากันเออบ่มีผู้ใดเพิ่นว่าบ่หยอกหลวงปู่ได้หลวงปู่เว้าหยอกได้ว่าซั่น
ค่ะ ค่ะ
เอาอื่นหยอกบ่ได้เด้ว่าซั่นเพิ่นว่า
บ่กล้าเว้าหยอกเพิ่นแล้วองค์อื่นก็ได้เนาะค่ะปู่
ครับ หยอกไปเอาเพิ่นเว้าดีเดี๋ยวเพิ่นบ่หยอกเด้อ
ค่ะ
ได้มีความสุขความเจริญได้วันนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้เบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกเบิ่งแล้วรวยchannel เบิ่งแล้วพุทธรัตน์กดไลค์กดแชร์ผู้ใดกดให้ฟังครับเอ้าผู้ใดกดเก้ากดเก้าลังเรื่อยๆยังสิถือคัก
<laughs> ค่ะปู่
เก้ากับศูนย์ผู้จัดต้น
ค่ะ
ว่าเก้ามันว่าแต่เก้าหลายมันออกตัวเก้านี่ละ
ค่ะ
มีความสุขกับเจริญเด้อเอฟจีตัวประเทศละผู้กดไลค์กดแชร์รออย่าว่าแต่ตัวเก่าบ่กดให้เด้อกดคือเก่าละ
ค่ะ
ไอ้สิเนาะ
ค่ะ
ได้มาเออนี่ก็มีอ่าคลิปน้องแมว
ค่ะ
ถ้ากับปู่ศิลาว่าที่เราเขียนว่าพระกัน ปะทะกันลบตุ้มๆเลยว่ะ
ค่ะ ค่ะ
กับที่มีความสุขความเจริญกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ คนสองน้อยๆคนแต่สองก็ได้หลาย
ค่ะปู่
คือ ต่อเป็นเจ็ดแสนสองแสนสามหกแสนเจ็ดแสน
ค่ะ
เนี่ยอันนี้มันก็ได้แสน สองเจ็ดหนึ่งก็ได้แสนตัวหนึ่งก็ สองเก้าดีสี่แสน
ค่ะปู่
สองไห้คือเก่าบ่ล่ะ
ให้คือเก่าค่ะปู่
เออสองไห้คือเก่าใครไปไต่ไต่ปืนไปเรื่อยๆแล้ว
ค่ะ จ้า
นะ เงี้ยเดินทางปลอดภัยไปใช่ไหม แต่คน แต่ผู้บาอาจารย์คุ้มครองไปใช่ไหม กดอะไรแจ้งกระดิ่งกดติดตามให้หลายๆ
ค่ะ
เจริญพรเจริญพร
ขอบคุณปู่ค่ะปู่กราบนมัสการนะคะสาธุค่ะ ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจาก ปู่ยาเทวดานะคะพี่น้องคะในคลิปนี้นะคะปูแล้วก็มีแนวทางเลขน้องแมวนะคะเลขน้องแมวนี่เฮ็ดหมู่ว่านนี่เหรียญปูศิลาเฮ็ดมื้อนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะแล้วก็ครูจันทรมาบอกเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้ออ่าน้องแมวนะคะ เก้าศูนย์เก้าแล้วก็ศูนย์เจ็ดนะคะพี่น้องคะเก้าศูนย์เก้าแล้วก็ศูนย์เจ็ดค่ะเหรียญปูศิลานะคะมีห้าศูนย์หกเก้าศูนย์นะคะห้าศูนย์หกกับเก้าศูนย์บัดนี้ถ้าจับสองตัวก็สิเป็นศูนย์ห้ากับศูนย์หก พี่น้องไอ้เขียนมองนี้บ่พอนะคะไอ้ก็เลยมาเขียนมองนี้นะคะพี่น้องคะศูนย์ห้ากับศูนย์หกค่ะปูอ่าครูจันทรนะคะครูจันทรนี่เม็ดเดียวคือเก้าศูนย์เด้อพี่น้องเด้อครูจันทรเม็ดเดียวเก้าศูนย์นะคะงวดนี้ปูละมักศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ค่ะพ่อแม่พี่น้องคะ เอาครูจันทรเราก็บอกให้เน้นเก้าศูนย์นะคะวงกลมเก้าศูนย์เลยนะคะละวานะคะพี่น้องคะจังใดก็อย่าลืมแคปหน้าจอเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อของครูจันทรงวดที่ผ่านมานี่เราก็เข้าหกศูนย์นะคะพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางมื้อนี้นะคะจากปู่ยาเทวดาค่ะให้พ่อแม่พี่น้องอ่านำไปพิจารณาเบิ่งนะคะช่วงนี้ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์นี่กระแรงคือกันนะคะพ่อแม่พี่น้อง เอาพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อพิจารณาเบิ่งนะคะทางช่องกะนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับแนวทางมื้อนี้นะคะขอบคุณขอบคุณ แนวทางจากปู่ยาเทวดานะคะเอาไว้พอกันไหมกับแอดในคลิปหน้าค่ะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ